บางทีอ่ะมันต้องไปลองจับดูว่าความสากแล้วก็ความหนาของกระดาษมันต่างกันนิดนึง มันไม่ใช่แบงค์ปลอมรุ่นที่พอส่องปุ๊บไม่เห็นลายน้ำไม่ใช่นะ มันมีแบบลายน้ำเหมือนกัน ผมมองผ่านๆอ่ะค่อนข้างใกล้เคียง มันเอามาทั้งหมดอ่ะน่าจะแสนหนึ่ง
ในเนี้ยที่เราเห็นธรรมดาธรรมดาเนี่ยครับมันมีอะไรซ่อนอยู่ในนี้มากมายเต็มไปหมด
พี่ตั๊กมีลูกค้าเข้ามาสี่ห้าเจ้าในร้านอ่ะมาถึงปุ๊บจับทอนตั๊กจะมาใส่ใจว่าแบงค์จริงแบงค์ปลอม
คนที่ได้รับเนี่ยไม่มีความผิด แต่จะมีอีกพวกหนึ่งคือในเมื่อได้ปลอมมาแล้วกูหาช่องทางใช้ต่อ โทษไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สองแสน บาท
โอเคครับ มาอีกเช่นเคยนะฮะฉลาดกลโกงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ระบาดกันเยอะจริงๆเลยนะฮะกับแบงค์ปลอมครับเดี๋ยวเรานะฮะจะมาทดสอบกันนะครับว่าเนี่ย พ่อค้าแม่ค้า ถ้าเกิดได้มาดูแบงค์แบบนี้จะดูกันออกไหมว่าแบงค์ไหนคือแบงค์จริงแบงค์ไหนคือแบงค์ปลอม ป้าพร มา ทดสอบเลยฮะเรียนเชิญ สองใบเนี้ยแบงค์พัน สองใบเนี้ย ป้าลองสติเช็คเลยและจิ้มเลยว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมอ่ามา
อ่าจริงปลอมใช่ไหม
แบงค์พัน ครับป้า เออ
อืมมันเหมือนกันน่ะ
เห็นไหม
ใช่มันมันมันแตกมันมันเหมือนกันอ่ะ
เห็นไหมมันเหมือนกัน อ่า
เออ เออ ปลอมหมด
ป้าฟังผมนะปิดร้านเถอะ โอเค เดี๋ยวผมจะบอกให้ โอเค ผมรู้ ผมรู้เลย โอเค อันนี้คือแบงค์จริง อันนี้คือแบงค์จริง เสียงอันนี้คือแบงค์ปลอม ป้าพร ฝากดูท้ายคลิป ฉลาดกลโกงไปเปิดดูเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ได้ต้องเอาคืนเขาแบงค์ชาติมาป้าจะบ้าหรือไง ทั้งบริษัท ติดคุกเลยนะป้า ไม่น่าเชื่อนะครับว่าขนาดแม่ค้าจริงๆเลยฮะยังเช็คกันยากเลยนะฮะถ้าเกิดไม่สังเกตให้ดีๆเนี่ยแยกออกยากจังหวะชุลมุนเนี่ยผมบอกเลยว่าต้องโดนกันหลายเจ้าเลยฮะและวันนี้ฮะ พี่เป้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
นี่ฮะ พี่เป้งเจอเจอมากับตัวเองเลยฮะ
คือพอดีเป้งกับโกเนี่ยไปช่วยเป้งไปช่วยเขาขายเนาะโกเขาเปิดร้านที่จตุจักรมาประมาณสักยี่สิบปีแล้ว
ครับ ขายอะไรครับพี่เป้งจ๋า
ขายขายเป็นพวกแว่นสายตาแว่นกันแดดเพราะว่าแดดมันแรงนะพี่เนาะนักท่องเที่ยวก็เข้าไปก็ซื้อแว่นกันอย่างเงี้ยครับแต่ว่าโกเขาค่อนข้างจับเงินเพราะว่าในสวนเนี่ยส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวมาเนี่ยก็จะจ่ายเป็นเงินสดกัน
อืม ครับ โอเค อือฮึ
ฉะนั้นโกเขาก็จะเหมือนมีประสบการณ์ว่าเคยโดนแบงค์ปลอมเหมือนกันก่อนหน้านี้อ่าก็เลยได้รู้ว่าเอ้ยอันเนี้ยลักษณะแบงค์จริงอันนี้ลักษณะแบงค์ปลอมเวลาเขาจับเขาจับมานานในสวนจตุจักรเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าโดนกันก็มีหลายเจ้าเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
ครับ
งั้นเดี๋ยวตั๊กขอฟังเรื่องราวหน่อยฮะ
ครับก็เป็นวันอาทิตย์ครับขายของกันจตุจักรช่วงบ่ายปกติแหละแต่ว่านักท่องเที่ยวคนนี้ก็คือเป็นคนจีนเข้ามาเราก็คิดว่าเออเขาก็เป็นคนที่เข้ามาซื้อของกับเราปกติเนาะเราก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่ามันมีบางจังหวะในร้านเนี่ยมันมีผิดสังเกตพอตอนที่เขาเข้ามาปุ๊บเขาก็เดินเลือกของอะไรอย่างนี้นะพี่ตังเนาะก็ไม่มีอะไรแต่ผมผมอะมันจะมีแผงแล้วก็มีแว่นใสๆอยู่เสียบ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 หลายๆอันใช่ไหม
ครับ ครับ ยังไง อ่า อ่าครับครับ
ผมก็เห็นเขาพยายามดึงอะอย่างเงี้ยเอามือดึงเงี้ยแล้วเขาก็จับผมก็เออเห็นเขาเอาไม่ออกผมก็ไปช่วยแต่จังหวะที่ผมไปจับมือมันมันขืนอะมันขืนเงี้ยไม่ให้ผมเอาของออกตัวผมแบบอย่างเงี้ย
อืม เออ
เออเฮ้ยมันเก่งอะไรของมึงวะเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากอ่านึกว่ามันเก่งเฉยๆอ่ะก็หยิบให้ลองอ่ะอันนี้ไม่เอาจบ
อ่า อ่า อ่า
เขาก็เดินไปอีกที่หนึ่งตรงที่โกเขาขายก็คือมันจะมีสองด้านก็คืออยู่ในร้านเดียวกันนะพี่
อืม อืม
พอเสร็จปุ๊บเขาก็ไปเลือกแว่นอันนี้อ่ะโอเคร้อยเก้าเก้าเขาก็ตกลงเอาแว่นอันเนี้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทโกเขาก็โอเคก็เก็บตังค์ผมก็ดูลูกค้าคนอื่นพอจังหวะที่เขาแบบเออเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยอ่ะเอานี้เขาก็เอาแบงค์พันออกมาให้โก
อืม อ่า
โกผมเขาจับปุ๊บเฮ้ย แบงค์ปลอมนี่หว่าเขาก็เรียกเป้งบอกเป้งตามพี่น้อยดิพี่เลยเป็นรปภนั้น
โอเคเดี๋ยวตั๊กต้องขอถามมันก่อนอ่ะแล้วโกเนี่ย
ครับ ครับ
ทราบได้ยังไงว่าคือพอจับแล้วรู้ทันทีเลยว่าอันเนี้ยแหละ
คือเท่าที่โกเขาบอกเนี่ยความหนามันไม่เท่ากัน ใช่ครับก็คือมันดูที่ความหนาแต่
อ่า
ถ้าเป็นผมผมว่าผมก็จับไม่ได้เพราะว่าเราไม่เข้าใจคำว่าความหนาไม่เท่ากัน เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจับปุ๊บเฮ้ยความหนามันไม่ใช่อ่ะ
อืม
ความหนามันเหมือนมันมันจะหนากว่าแบงก์ปกติหน่อยนึงแต่ว่าถ้าถามว่าในลายน้ำหรือในอะไรเนี่ยผมมองผ่านๆอ่ะค่อนข้างใกล้เคียง
อืม
ถ้าเป็นผมผมคงโดน ก็เหมือนเงี้ยพี่ตั๊กคือสมมติพี่ตั๊กมีลูกค้าเข้ามาสี่ห้าเจ้าในร้านอะมาถึงปุ๊บจับทอนตั๊กจะมาใส่ใจว่าแบงก์จริงแบงก์ปลอม
อ่า ไม่ใส่ใจใช่ทอนหมด
ไม่มีหรอกพี่มีแต่ว่าอ้าวก็จับมาปุ๊บคนไม่ชินก็จับปุ๊บใส่กระเป๋า
อืมอืม
ยัดทอนตังค์สุดท้ายจังหวะสุดท้ายก็คือตอนเลิกอะนับตังค์แล้วถึงจะรู้แน่นอน
อืม
แต่ว่าโกเขาอยู่มานานเขาจับเขารู้
โอเคแล้วพอโกมารู้แล้ว
เขาก็เรียกเลยเขาบอกว่าเป้งเรียกพี่น้อยรปภแม่งเอาแบงค์ปลอมมาใช้
อ่า
อ่าเสร็จปุ๊บผมก็วิ่งออกจากร้านมาเพราะว่ารปภอยู่ใกล้ๆกันไอ้คนเนี้ยมันรู้แล้วมันเหมือนรู้ว่าโกเขารู้ว่ามันเป็นแบงค์ปลอมมันก็เลยเอาเงินอะที่เป็นเงินจริงที่อยู่ในกระเป๋ามันอะมันก็หยิบออกมาปุ๊บมันก็จะยัดใส่มือแล้วมันต้องการแบงค์ปลอมออกมันก็เหมือนเงี้ยแล้วก็ยัดปุ๊บมันก็จะดึงออกโกเขาไม่ยอมเขาดึงไว้ไม่ยอมไม่เอาเขาไม่กูไม่เอากูจะเอามึงอะเอามึงเข้าคุกให้ได้มันก็แบบรีบดึงเงินแล้วมันออกจากร้านแต่เงินอะเงินปลอมไปอยู่ในมือโกนะ
อืม อืมอืม อืมอืม
แต่มันแต่มันวิ่งออกจากร้านไปก่อน
อืม
พอมันพยายามจะวิ่งออกจากร้านปุ๊บ ผมกับรปภตามมาปุ๊บโกเขาก็มีพวกแล้วไงเขาก็ให้ผมดูร้านแล้วเขาก็วิ่งตามไปจับมันมีจังหวะหนึ่งคือล็อกที่จตุจักรอ่ะมันจะเป็นล็อกล็อกแล้วมันจะมีเป็นที่ว่างๆเข้าไปใช่ไหมพี่มันเดินเลี้ยวเข้าไปในล็อกก่อนแล้วมันก็เดินออกมาแล้วก็จับมันได้นึกออกแล้วพี่เนาะคือคือไม่ได้จับในจังหวะแรกที่มันเดินหนีมันเหมือนมันเลี้ยวเข้าไปก่อนสักที่หนึ่งเพื่อจะหลบ
อ่า อ่าครับผมครับ อืมอืม อืม
แล้วมันก็เดินออกมาปุ๊บก็จับมันมาโกกับพี่น้อยที่เป็นรปภเขาก็จับ
อืมอืม
ไขว้แขนออกมาอย่างเงี้ยก็เดินกลับมาพอก่อนจะถึงร้านผมอะมีร้านหมวก
อืม
เขาดึงหมวกออกจากหัวมันคือไอเนี่ยก่อนที่มันจะเข้าร้านผมอะ
อืม อืม
มันไปขโมยหมวกร้านนี้มาแล้ว
โอ้โห
มันเดินไปเอาหมวกร้านนี้มาพอมันเอาหมวกร้านนี้มาเสร็จปุ๊บมันก็แวบเข้ามาในร้านผมเพื่อหลบ
เอ้า
<laughs> ขโมย
ไอ้โถ
คือมันขโมยมาแล้วอะแต่ว่าล็อกหมวกเนี่ยเจ้าเจ้าเนี่ยเขาไม่เอาเรื่องเขาแค่ดึงหัวดึงหมวกมาแล้วก็ตบหัวกระบาลอีกที
อ่า
<laughs> สักหน่อยแล้วกันว่ามึง อย่างเงี้ยก็บวกเลย
โหแสบวะเนี่ย
พอจับได้ปุ๊บก็ เอามาที่หน้าร้านเจ้าหน้าที่ที่เป็นเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่ตลาดจตุจักรครับที่เขาถือวออะไรเขาก็รวมตัวกันเขาก็มาลุมจับแล้วก็มา
ครับ
ค้นตัวแล้วก็เอาตัวเนี่ยเข้าไปที่ตรงสำนักงาน ก็เข้าไปทำประวัติแต่ว่าตอนที่พอทำประวัติเสร็จเนี่ยตอนแรกเนี่ยค้นในตัวมันเนี่ยมันมีแค่โทรศัพท์กุญแจรถ
อืม อืม
แล้วก็มีเงินจริงอยู่ประมาณเจ็ดร้อยหรือแปดร้อยแล้วก็มีเงินปลอมที่เป็นแบงค์พันเนี่ยประมาณ
อ่า
สองสาม ใบตอนแรกอะไม่เจอเงินทั้งปึกแต่ว่าพี่น้อยอะเขาสังเกตว่าตอนแรกที่มันออกจากร้านมาที่มันวิ่งไปเนี่ยมันเลี้ยวเข้าซอยอะมันเลี้ยวทำไมเขาก็เลยเดินตามไปปรากฏว่าไปเจอเงินอะทั้งปึกเลยมันโยนทิ้งไว้ตรงต้นไม้
อืม อ๋อโยนทิ้ง
เพื่อที่จะแบบให้มันเหลือน้อยสุดไงพี่แต่ว่าไอ้นี่ไม่ได้ไงพอดีพี่เขาแบบไปเจอปุ๊บเขาก็เลยเอากลับมาส่งตลาดมันเอามาทั้งหมดอะน่าจะแสนหนึ่ง
อืมอืม โหแสดงว่าโหกะช้อปปิ้งกันมันเลยดิ
ใช่ จับมาแล้วมันเหลือประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน แล้วที่มันยังไม่ได้ใช้นะแต่มันใช้เป็นบางส่วนแล้วพอจับได้เนี่ยตอนที่อยู่สำนักงานเนี่ยเราก็มาเปิดพาสปอร์ตมันดูนะพี่เนาะก็อยากรู้ว่าเอ้ยมันเป็นคนที่ไหนก็คือดูแล้วโอเคมันเป็นคนจีนแน่นอนแล้วแหละ
ครับครับครับ อ่า อ่าคนจีน
มันบินจากมาเลเซียมาเมื่อวันศุกร์แล้วมันมาลงที่จตุจักรปุ๊บพอวันอาทิตย์มันก็เอาแบงค์ปลอมมาใช้เลย
ครับ
ตรงส่วนที่ที่เขาได้ในเรื่องของแบงค์ปลอมมาเนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบว่ามันมาจากในเมืองไทยหรือว่ามาจากต่างประเทศเพราะว่าเราก็เห็นพาสปอร์ตว่าเขาเดินทางเข้ามานะครับแต่ว่า
ครับครับ
เราไม่รู้ว่าเขามาซื้อข้างในหรือว่าซื้อข้างนอกอันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกรอบนึง
อืม นี่นะฮะก็คือจะเป็นภาพตัวอย่างนะครับที่จับได้ในวันนั้น
ใช่ครับ
นะฮะแบงค์ปลอมนะครับครับ
พี่พี่ตั๊กสังเกตตรงนี้ วันนั้นมันลงด้วย เจ็ด ซี มันจะเหมือนกันทุกใบเลยที่มันเอามาก็คือทั้งปึกอาจจะเป็น
อืม
เจ็ด ซี ทั้งปึกแล้วก็เป็นเลขเดียวกันทั้งหมดตัวเลขเหมือนกันทั้งหมดแต่ว่าจะมีคำว่า
อ่าฮะ
copy ตรงนี้ครับพี่
ครับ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 อ่า
คือถ้า ถ้าไม่สังเกตคำว่า copy ตัดตรงนี้ไปเนี่ย
ดูกันยาก
ผมว่า บางทีอ่ะมันต้องไปลองจับดูว่าความสากความอะไรเงี้ยมันมันต่างกันนิดนึง แล้วก็ความหนาของกระดาษมันก็จะต่างกันนิดนึงเหมือนกันมันต้องสังเกตแล้วก็รู้ว่าเอ้ยลองเอาไปเช็คดูแต่จริงๆอ่ะถ้าแบงค์ชาติมาเขาก็แนะนำมีปากกานะพี่เนาะแบบเด็กที่เซเว่นทำอ่ะก็ขีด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 ให้มันดูว่าเอ้ยวันนี้มันจริงมันปลอมผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันช่วยได้เหมือนกันปากกาที่เช็คบ้างเช็คแบงค์ผมว่ามันมีลายน้ำนะผมถ้าถ้าพี่ตั๊กได้ดูนะพี่ตั๊กจะเห็นมันมันมีลายน้ำมันไม่ใช่แบงค์ปลอมรุ่นที่พอส่องปุ๊บไม่เห็นลายน้ำไม่ใช่นะมันมีแบงค์ลายน้ำเหมือนกัน
อืม อืม อ่าฮะ อืม ใช่ ใช่ได้ดูแล้ว
เออฉะนั้นสิ่งเดียวที่จับได้คือความหนาแล้วก็ความสากของตัวแบงค์อย่างอื่นผมว่าก็ค่อนข้างใกล้เคียง
อืม อ่ะ สุดท้ายแล้วครับพี่ฝากถึงพ่อค้าแม่ค้าหน่อยครับผม
ดูดีๆก่อนนะครับก่อนที่แบบจะจะทอนเพราะว่าบางทีเราเข้าใจแหละบางทีลูกค้ามันเข้ามามากๆอ่ะมันก็โลกอะเนาะ
อ่า
เออมันก็โลกได้อะไรได้
ลด
เออลูกค้ามาเนี่ยจริงๆเข้าใจเลยแต่ว่าพยายามลองจับดูสักนิดนึงว่า
เงินเข้า
เออเฮ้ยเงินมันมันมันใช่หรือเปล่าความหนามันได้หรือเปล่ามันมีความสากไหมพยายามลองดูหรือว่าถ้าไม่แน่ใจจริงเนี่ยเดินไปที่ตรงรปภหรืออะไรก็ได้ครับคือให้มันเช็คอะว่าเฮ้ยอันเนี้ยอย่าไปกลัวเสียลูกค้าเพราะว่าบางคนมันกลัวเสียลูกค้าพี่
อืม อืม อ่า
คือโอ้ยลูกค้าแม่งมาแล้วเดี๋ยวกูทอนไม่ทันเดี๋ยวอดได้เจ้าอื่นเงี้ยพยายามตั้งสติหน่อยนิดนึงแล้วก็ค่อยๆเช็คดูแต่ถ้าเป็นไปได้ครับเอาซื้อปากกาที่มันมันเช็คแบงก์อะผมว่านั้นอะชัวร์สุดลองขีดดูเลยว่าเฮ้ยแม่งจริงแม่งปลอมปลอมจะได้จับแม่งได้หรือว่าอย่างน้อยเราไม่เสียเงินวันนั้นโหพี่ตั๊กพันหนึ่งนี่วันหนึ่งนี่แม่ค้ากำไรอะพี่ไม่ใช่ก็ตัวกำไรอย่างเดียวพันหนึ่งนี่ก็
อ่า อืม ใช่ฮะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยฮะ
แล้วก็ลองดูนิดนึงว่าแต่ละคนมันเข้ามามันเฮ้ยมันโลกมันอะไรขนาดนั้นไหมแต่คนจีนมันสไตล์เดียวกันพี่ตั๊กมันเวลามันเข้ามานี่แม่ง
อืม
เสียงดังกูแบบข้ามไปสามล้านอ่ะแม่งยังแบบโอ้โห
ฮะ
พี่เวลาเข้ามาซื้อของอีกร้านนึงถามทะเลาะกันเหรอเปล่าเปล่าเปล่า <laughs> เหมือนทะเลาะกันนะพี่แบบไม่ใช่แค่เสียงดังเฉยๆเขาคุยกัน
อ๋อเสียงดังเฉยๆเหมือนกับเมียผมเลย
เฉยๆเฉยๆพี่ อุ้ยตายแล้ว
อยู่ที่บ้านก็เสียงดัง
<laughs> ไม่เอาเรื่องจริงมาเล่า
โอ้ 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 โอเคครับได้ฮะพี่เป้งขอบคุณจริงๆครับพี่
<laughs> ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยฮะขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับ
ครับ
อ่าที่ผมได้สัมภาษณ์กับเคสนะฮะคือเคสเนี่ยเขาบอกมาว่าเขาเจอแบงค์แบบนี้อะพี่
อืม ครับ
อ่าพี่โอ๊ตมองว่าอันเนี้ยเป็นมือสมัครเล่นไหม
ครับอันเนี้ยเป็นเคสที่เราเจอที่จตุจักรนะครับ
อ่าใช่ถูกต้องเลยครับ
ลูกค้าชาวจีนเนี่ยเอาเงินเนี้ยไปใช้ซื้อแว่นเนาะแล้วเราก็เจอว่าแบงค์ที่เขาใช้เนี่ยก็คือเป็นแบงค์ที่
อือฮึ
เลขเดียวกันทั้ง เก้าสิบห้า ใบ แต่อันเนี้ยที่มันแย่ไปกว่านั้นคือทุกใบด้านหลังนะมีคำว่า copy
อ๋อ
พิมพ์อยู่ด้วยทุกใบเลย ดูไงก็รู้ว่าปลอม
ครับครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าในเคส เก้าสิบห้า ใบนั้นเป็นเคสที่ปลอมแบบ ไม่เนียน
อ่าแล้วตอนนี้เขาไปอยู่ไหนครับพี่
ตำรวจจับเข้าคุกไปแล้วครับ
อ๋อเข้าคุกไปแล้วนะฮะ
แล้วกำลังสืบสวนต่อว่าแลกมาจากไหน ต้นตอมาจากไหน เพื่อที่จะสาวไว้ต่อ นะครับ
อืมอ่าแล้วมันระบาดกันหนักไหมฮะตอนนี้
อย่างนี้ครับเราฟังดูเหมือนระบาดเนาะ
ครับ
แต่อยากให้ไม่ตกใจกัน
อืม
เพราะว่าข้อมูลที่แบงก์ชาติเราเก็บเนี่ย
อืม
ใน หนึ่งล้านใบที่เราใช้กันในประเทศเราเนี่ย มีปลอมไม่ถึงครึ่งใบเอง เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆเนาะประเทศอื่นเนี่ยปลอมเป็นต่อต่อล้านใบปลอมเป็นร้อยใบปลอมเป็นสิบใบแต่เราเนี่ยปลอมไม่ถึงครึ่งใบเพราะฉะนั้นจากสถิติแล้วเนี่ยแบงก์ปลอมในไทยไม่ได้เยอะ
อ่า อ่าฮะ อ่า อืม
แต่ไม่ได้เยอะก็ไม่ได้แปลว่าเราจะ
ครับ
ไม่ระมัดระวังเนาะเพราะบางทีค้าขายมาเหน็ดเหนื่อยเจอแบงก์ปลอมเข้าไปใบหนึ่งโอ้โหเข่าอ่อน
อ่า อ่ะโอเคถูกต้องโชคดีไป
ครับเพราะแน่นอนสมมติโจรมันจะปลอมทั้งทีมันไปปลอมแบงก์
ครับผม อืม
ที่ค่าใหญ่ๆไปปลอมดอลลาร์ไปปลอมยูโรไปปลอมปอนด์
อ่า ครับ โอเค อ่าแล้วต้นตอจริงๆอะพี่มันมาจากไหนครับผม
มันมาหลากหลายแบบมันมีทั้งแบบที่เป็นแบบตั้งใจจะปลอมเป็นโรงงานทำอย่างดีเลยก็มีนะครับซึ่งโรงงานนี้ส่วนใหญ่ที่เรารู้เนี่ยก็ก็ไม่ได้อยู่ในประเทศเราอาจจะอยู่แถบประเทศเพื่อนบ้าน
อ่า อืม อื
นะเขาตั้งใจปลอมเลยแต่ไม่ได้ปลอมแค่แบงค์ไทยเนาะจะปลอมบางทีเขาก็ปลอมหลายๆหลายๆสกุลอันนั้นแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองคือเป็นแบบปลอมแบบมือสมัครเล่นก็ปลอมกันเองเนี่ยแหละคิดว่าเฮ้ยดูแล้วมันไม่น่ายากแล้วยิ่งเทคโนโลยีสมัยนี้เครื่องปรินตงปรินเตอร์เนี่ยมันแบบเนียนกริบ
ม บ้าเหรอพี่
ก็เลยลองดูเอ๊ะมันก็ไม่น่ายากนี่นะก็เลยลองดู
ทำกันเองนี่แหละฮะ
ทำกันเองเราก็เจอหรือแบบลองวิชามีหมดมีหมด
อื
ครับ
มอ่าแล้วเหรียญนะฮะสามารถจะปลอมกันได้ไหมฮะเหรียญ
เหรียญเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นของกองกษาปณ์ก็คือไม่ไม่ได้อยู่ในการดูแลของแบงก์ชาติ
อืม อ๋อโอเคโอเค
นะครับแต่ว่าเหรียญเนี่ยแน่นอนละมูลค่ามันน้อยและตัวสิ่งที่มาทำเหรียญน่ะมันก็เป็นโลหะซึ่งมีมูลค่าเกือบเท่ากับไอตัวมูลค่าของมันอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่รู้จะปลอมไปทำไม
ครับ อืม อ่าฮะ โอเค
เช่นสมมุติจะปลอมเหรียญสิบไอเอาโลหะที่จะมาทำเหรียญสิบเนี่ยก็เกือบจะสิบบาทอยู่แล้ว
get ละ
ก็ไม่รู้จะปลอมไปทำไม
get ละ get ละ
ในขณะที่ไอกระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ย
อือฮึ
ไม่กี่บาทแต่ปลอมได้พันหนึ่งถ้าจะปลอม มันคุ้มกว่า
คุ้มกว่า
จะเสี่ยงทั้งทีติดคุกทั้งทีให้มันคุ้มแล้วก็แบงค์พันตักจะปลอมทั้งทีเรื่องอะไรไปปลอมแบงค์ยี่สิบถูกจับไม่คุ้ม
อ่า อ๋ออ่าอ่าอ่า
แบงค์ปลอมทั้งทีปลอมแบงค์พันครับเพราะฉะนั้นที่เราเจอเยอะสุดก็จะเป็นเนี่ยแบงค์ใหญ่แบงค์พันแบงค์ห้าร้อยในเนี้ยที่เราเห็นธรรมดาธรรมดาเนี่ยครับมันมีอะไรซ่อนอยู่ในนี้มากมายเต็มไปหมด
อืม อืม เลขของแบงก์ปลอมอะฮะ
อืม
ที่เราจะต้อง อ่าคอยมาระวังกันนะฮะ
อืม
มันคือ
ตัวเลขอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ตัวเลขจริงๆแล้วเนี่ยอ่ามันขึ้นอยู่กับอย่างที่บอกปลอมแบบไหนถ้าพวกปลอมแบบมืออาชีพเนี่ยเลขไม่ซ้ำก็มีแต่ถ้าปลอมแบบ มือสมัครเล่นใช้ปริ้นเอาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นปริ้นเนี่ยมันก็จะเลขซ้ำๆซ้ำๆเพราะฉะนั้นจะสังเกตด้วยตัวเลขอย่างเดียวเนี่ยสังเกตยากละ
เชิญครับพี่โตจ๋า
สามคำง่ายๆ
ครับผม
ในการที่สังเกตธนบัตรนะครับอันที่แรกคือคำว่าสัมผัส
อ่า
สัมผัสดูสองที่ครับ สัมผัสนี่คือเนื้อกระดาษเนี่ย มันจะแกร่งกว่ากระดาษทั่วไปอ่ะ ลองลองดึงดู
เดี๋ยวนะพี่
อืม
เนื้อมันจะเป็นยังไงนะฮะ
แกร่ง หนึบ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 เพราะว่าแบงค์เนี่ย
อ๋อหนึบหนึบ อ่า
แบงค์จริงเนี่ยมันไม่ได้ทำจากกระดาษมันทำจากใยฝ้ายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไอกระดาษที่โจรเอาไปใช้เนี่ยมันคือกระดาษเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยดึงรู้เลยว่า นี่กระดาษแต่นี่มันเนี่ยแบงค์จริงมันจะแบบมันจะหนึบหนึบ
โอเค โอเค
เนี่ยหนึบหนึบจุดนี้พวก บรรดาแม่ค้าพ่อค้าที่จับเงินทั้งวันทั้งคืนเนี่ยจับปุ๊บเนี่ยบางทีสังเกตได้เลยหรือบางทีบางทีวิธีนี้พอไอ้แบงค์ใหม่เนี่ยครับเริ่มเก่าความหนึบอาจจะเริ่มใกล้กันแล้ว
อือฮึอือฮึ อือฮึ อ่า
สัมผัสจุดที่สองที่มันดูได้ก็คือว่า
ครับ
ในการพิมพ์แบงค์จริงเนี่ยครับ
อืม
มันไม่ใช่พิมพ์ธรรมดามันเป็นการพิมพ์นูนในบางจุด
อืม
นั่นแปลว่าพอเราสัมผัสไปในบางจุดมันจะนูนสะดุดนิ้วซึ่งจุดที่นูนสะดุดนิ้วได้แก่
จุดไหนครับ
ตาประจำพระองค์นะครับ
อืมครับ
แล้วก็คำว่ารัฐบาลไทยตัวเลขบอกชนิดราคาตรงนี้และตัวเลขบอกชนิดราคาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ผู้พิการทางสายตาเนี่ย
อือฮึ
สัมผัสปุ๊บรู้เลยว่านี่คือธนบัตรจริง และชนิดราคาเท่าไหร่แน่นอนพิมพ์อิงเจ็ตพิมพ์ดีแค่ไหนมันนูนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเอามือ รูดไปก็จะเรียบไปหมด
อ๋อ นี่นะฮะ เรียบเนียนกริบกันเลยนะฮะโอเค
นะครับนั่นคือข้อที่หนึ่งนั่นคือสัมผัสนะสัมผัสสองจุด
ครับ สัมผัสสองจุดอ่ะ
ครับต่อไปคำที่สอง
ครับ
ยกส่อง
อ๋อส่อง
ส่องกับแสงแดดส่องกับ
อ่า
แสงไฟอะไรเงี้ยได้นะครับ
อ่า
พอยกส่องเสร็จเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นสองอย่างที่เราสังเกตอันที่หนึ่งก็คือตรงลายน้ำตรงนี้ครับเดิมเนี่ยเป็นช่องว่างใช่ไหมครับเนี่ยสมมติไม่ส่องเราก็เห็นเป็นช่องว่าง
ครับ อือฮึ อันนี้
ช่องว่างธรรมดาใช่ไหมครับพอเรายกส่องปุ๊บ
โอเค อ่าฮะ
เราจะเห็นพระบรมสารีริสลักษณ์ แล้วก็เลขบอกชนิดราคา
อือฮึอือฮึ
ที่คมชัด
อืม
เนี่ยครับเห็นปุ๊บคมชัดเลย
อือฮึอือฮึ
ของปลอมอาจจะมีพยายามเช่นพิมพ์เป็นสีจางๆเนี่ยความคมชัดจะต่างกันเลยเนี่ยครับแล้วก็ไม่โปร่งใสเนี่ยเพราะเขาพิมพ์จางๆเขาพิมพ์เขาพิมพ์จาง
โอ้นี่เขาเองก็เก่งนะเนี่ย แบงค์ปลอมนะฮะแต่คือเนี่ยพอหยิบขึ้นมาส่อง
ครับ
เห็นรูปของท่านอยู่นะฮะ
ใช่แต่ความคมชัดไม่เท่าหรือในกรณีที่เราไม่ยกส่องวางกับพื้นก็เห็นอยู่เหมือนกันเพราะว่าเขาเขาใช้วิธีพิมพ์จางๆนะในขณะที่ของจริงเนี่ย
ครับ อืม ครับพี่โอ๊ต
ไม่ใช่วิธีพิมพ์ซ่อนอยู่ในเนื้อกระดาษซ่อนอยู่ในเนื้อของกระดาษเลยมันเป็นเทคนิคที่ซ่อนอยู่ในเนื้อกระดาษเพราะฉะนั้นจะเห็นเฉพาะเวลาที่เรายกส่องกับแสงแดดหรือแสงไฟเท่านั้นนะครับ
ไม่คมชัด
เป็นการพิมพ์เห็นได้ชัดเลยเห็นไหมครับอันนี้โปร่งแสงเป็นขอบคมชัดอันนี้คือพิมพ์เฉยไม่ได้มีมิติพิมพ์ขึ้นมาเห็นเห็นอ่ะ
โอเค โอเค โอเคครับ
เมื่อกี้เราดูยกส่องแบบจุดที่หนึ่งไปแล้วนะครับ
อ่าฮะ
ยกส่องจุดที่สองอันนี้ก็ไม่ได้ยากคือ
ครับ
รูปพระครุฑตรงนี้ของจริงแบงค์จริงเราพิมพ์สองด้านพร้อมกันดังนั้น
ครับพี่โอ๊ต
พระครุฑตรงนี้เวลาเรายกสองเนี่ยครับจะทับกันสนิทพอดีในขณะที่ของปลอม บางทีเขาพิมพ์ทีละด้าน ดังนั้นพระครุฑอาจจะเหลื่อมไม่ทับกันสนิท
คุณเป็นของเหลือง
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติส่องแล้วเนี่ยอันนี้ฮะเห็นไหม
เออ
ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยปีกไม่เกินมาหน่อยเนี่ย
อ๋อใช่
ล้นมาอย่างเงี้ย ปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
รูปนี้เห็นไหมครับพระพระครุฑทับกันสนิทคมชัดสวยและทับกันสนิททั้งสองด้านของจริง
อ่า คมชัดสวย โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือยกสองเนาะดูสองที่ดูที่ลายน้ำกับดูที่พระครุฑครับ
อืมอืมครับ โอเค
คำที่สาม
อ่า
พลิกเอียง พลิกเอียงนะครับพลิกเอียงพลิกเอียงเงี้ยครับพลิกเอียง
เอียง ครับผม อ่า
ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นสิ่งที่เราซ่อนอยู่ไปอย่างมากเลยในการการพลิกเอียง
อืม
พลิกเอียงดูได้หลายจุดนะครับเดี๋ยวเรายกตัวอย่างจุดแรกตรงนี้ครับตรงลายดอกประดิษฐ์ตรงนี้ของแบงค์ชนิดราคาสูงเนาะแบงค์แบงค์พันกับแบงค์ห้าร้อยจะมีสีตรงนี้เนี่ยครับเราใช้คำว่าแบงค์จริงต้องกลิ้งได้
อ่า
พอเราพลิกเอียงเนี่ยพลิกเอียงแบบนี้ครับ
เออ
สีจะวิ่งเป็นวงกลม และสลับสีจากเขียวเป็นทอง ตักลองดู
เฮ้ย
ของปลอม
แบงค์จริงต้องกลิ้งได้
บางของปลอมบางทีพยายามทำเช่นเอา
ครับ
เทียนไขมาฝนฝนให้มันให้มันเงาแวบๆแต่มันไม่กลิ้งมันแค่แบบ
อืม
เหลือบๆเพราะว่าตรงนี้เป็นหมึกชนิดพิเศษนะครับเป็นหมึก แมกเนติกเป็นหมึก แม่เหล็กชนิดพิเศษไม่มีใครที่จะมีหมึกชนิดนี้ได้นะครับเป็นเป็นความลับที่ของทางผู้ผลิตที่เขาให้กันสำหรับการทำธนบัตรเท่านั้นจุดที่สองเราลองมาดู พลิกเอียงตรงนี้ครับพลิกเอียง
อือฮึ
ตรงลายประดิษฐ์ตรงนี้ลายประดิษฐ์ตรงนี้นะครับ
อือฮึ
ตรงนี้สมมติดูเฉยๆก็ก็เป็นลายเฉยๆไม่มีอะไรถ้าเราพลิกในจังหวะที่เหมาะเนี่ยเราจะเห็นเลขพันโผล่ขึ้นมาเลย
อ่า
มองมุมดีๆเนี่ยพันมีเลขพัน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ อันนี้คือผมจะเห็นแล้วนะฮะโอเคอ่ะเราของแบงค์ปลอม
ไม่มีลองดู
มืดมิดสนิทเลย
มันก็เป็นลายธรรมดาคือพิมพ์ธรรมดามันไม่ได้สามารถซ่อนอะไรเล็กๆที่ที่ที่อยู่ในเครื่องพิมพ์แบบนั้นได้
อือฮึ โอเค
นะครับอีกจุดหนึ่งอ่ะอาจจะดูอีกจุดหนึ่งก็คือตรงลายดอกตรงนี้ครับ
อือฮึ
ลายดอกตรงนี้นะครับถ้าเป็นของจริงพลิกเอียงนิดหน่อยนะจะเห็นลายดอก
อืม อ่าใช่ครับ
ขึ้นมาชัดเจนเรียงกันสามดอกแล้วก็เหลือบทองนิดหน่อยด้วยนะครับในขณะที่ของปลอมบางทีก็อาจจะเป็นพิมพ์จางๆเห็นจางๆบ้างไม่มีความสวยงามคมชัดเท่ากับของจริงหรืออีกอันนึงจุดของพลิกเอียงที่บอกนะครับคือเส้นเขาเรียกว่าเส้นสีตรงนี้แถบสีตรงนี้นะครับ
อืม อืม ครับครับ
ของปลอมเนี่ยบางทีเอาพยายามเอาไอ้ตัวหลัง กระดาษของขวัญมาแปะแปะให้มันดูวาวๆแวบๆเออใช่ไหมแล้วมันก็จะเป็นเส้นประแบบนี้แต่แต่พอเรายกส่องหรือพลิกเอียงเนี่ยของจริงเนี่ยจะเป็นเส้นต่อกันสนิท
อ๋อ อ่าฮะ อื
นี่ครับของยกขึ้นมาปุ๊บมันคือแถบเดียวกัน
ม อ่าฮะ
ของปลอมบางทียกขึ้นมาเห็นไหมครับไม่ต่อ
อ่าใช่
เพราะเขาแปะแค่ตรงนี้เพราะว่าแบงค์จริงเนี่ยไอ้เส้นนี้ไม่ใช่แปะมันซ่อนอยู่ในเนื้อกระดาษสมมติอ่าเริ่มเริ่มดูเนื้อละอ่าเอ้ยเอ้ยไม่ไม่น่าใช่ละยกส่องสักนิดนึงพลิกสักนิดนึงเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์สามารถ
ครับผม อ่า โอเค
detect ออกได้เลยว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ของปลอมไม่ใช่ของจริงแล้วแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามบอกประชาชนเสมอสัมผัสยกส่องพลิกเอียงง่ายๆบางทีเรา
อืม ครับคือ
ขายของอยู่นะครับจ่ายมาสัก ห้าพัน ใช้เวลาแป๊บเดียวแค่นี้เราก็รู้แล้วจริงหรือปลอม
อืมเมื่อตอนแรกๆนะ ผมก็ดูพี่โอ๊ตถามอ่ะไหน tuck ลองมาดูซิ ไหนคือแบงค์จริงไหนคือแบงค์ปลอมผมดูจากตาเปล่าเนี่ย พูดเลยแล้วกัน แม่งเหมือนจริงมาก
เออ
แต่พอพี่ได้บอกมาสามอย่างเนี่ยได้พอมาจับอย่างเนี้ย อันเนี้ยผมรู้แล้ว แบงค์ปลอม
อืม
แล้วอย่างกับพ่อค้าแม่ค้าอะพี่ที่เขาได้รับแบงค์ปลอมมาอย่างเงี้ยอ่าแล้วเขาจะมีความผิดป่ะพี่
ครับ อืม คนที่ได้รับเนี่ยไม่มีความผิดถ้าเอาไม่เอาไปใช้ต่อ
อ้าวแล้วเขาจะรู้ยังไงว่าเอ้ยอ้าวฉันเองก็ไปรับมาจาก
อ่า
จากโจรนะ
อ่ามันมีมันมีหลายคนที่เป็นแบบนี้ครับมีหลายคนก็คือบางเคสอ่าตอนที่ซื้อขายมาเนี่ยซื้อซื้อของมาเนี่ยก็คือเร็วๆอ่ะรับมาก่อนรับมาก่อนพอตกเย็นมาเริ่มนับ
ครับ อืม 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 เออ
แค่จับปุ๊บรู้เลยปลอมตายละซวยละเขามีสองทางเลือก
ครับ
ทางเลือกที่หนึ่ง
อ่า
ทำลายทะหรือว่าแจ้งแบงก์ชาติอะไรก็แล้วแต่แต่จะมีอีกพวกหนึ่งคือในเมื่อได้ปลอมมาแล้วกูหาช่องทางใช้ต่อ
อ๋อ
ซึ่งคนเหล่านี้มีความผิด
อ่าฮะ
เพราะว่ามันมีกฎหมายที่บอกว่าถ้ารู้ว่าเป็นของปลอมแล้วยังขืนนำออกใช้เนี่ยมีความผิดโทษไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทแล้วถามว่า เรามาบอกว่าเราไม่รู้
อืม
เราไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันที่เรามาใช้เนี่ยไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวตำรวจเขามีวิธีที่จะสืบสวนสอบสวนว่าไม่รู้จริงหรือว่ารู้แล้วยังขืนนำออกใช้
โอเค
เพราะฉะนั้นทางที่ดีถ้าเรารู้แล้วเนี่ยเราอย่าเอาไปใช้จะดีกว่า
อ่าฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเจอธนบัตรปลอมเนี่ยเรามีอีกสามคำเหมือนกันที่เราจะบอกประชาชนนั่นก็คือตั้งสติ
คือ
ตัดใจแล้วก็ตัดตอนรู้ว่าได้ของปลอมแล้วนึกซิว่าได้มาเมื่อไหร่จากใครน่าจะประมาณไหนหน้าตาประมาณไหนเก็บรายละเอียดให้ได้ทั้งหมด
อืม
นะครับนี่คือตั้งสติอันที่สองตัดใจเจอของปลอมแล้วอย่าเอาไปใช้ต่อเพราะเอาไปใช้ต่อน่ามีความผิดได้อันที่สามคือตัดตอน นำธนบัตรปลอมนั้นไปแจ้งตำรวจหรือว่ามาบอกแบงก์ชาติก็ได้เพื่อที่ตำรวจหรือว่าแบงก์ชาติจะสาวไปถึงต้นตอเพื่อตัดตอนกระบวนการทั้งหมด
โอเค อื ม แล้วในกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยพี่คือเขาจะเลือกกลุ่มเป้าหมายกันยังไงพี่
อืม อ่า เท่าที่เราดูจากข้อมูลนะครับ
อืม ครับ
เขาจะไปตามร้านค้าที่วุ่นๆแม่ค้ากำลังขายของวุ่นวาย เนี่ยไม่มีเวลามายกสองพลิกเอียงหรอกนี่อันที่หนึ่ง อ่าขายดีมาเลย นะครับร้อยหนึ่งจ่ายแบงค์พันอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราเจอแบบนั้นบ่อยและเวลาที่มาชอบมาเวลาโพลเพลเพราะเย็นๆเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันไม่มีแสงให้
เย็น
ให้ส่องเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไม่ว่าเราจะยุ่งแค่ไหนนะเป็นพ่อค้าแม่ค้า ให้เวลามันสักนิดนึงสัมผัสยกส่งพลิกเอียงนะครับ
โอเค แล้วถ้าเกิดว่าผมเองก็รับแบงค์ปลอมมา
อืม
ผมเองก็ไม่รู้เรื่องเลย
เออ
ผมเอาแบงค์ปลอมเนี่ยไปที่แบงค์ไปฝากเงินเนี่ยแล้วทางแบงค์เขาจะมีเครื่อง
พวกตู้ฝากอะไรเงี้ย
เออตู้ฝากหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
ไอ้ที่เราบอกเมื่อกี้ครับสัมผัสยกสองพลิกเอียงเนี่ยคือคนที่สังเกตด้วยตัวเองแต่เครื่องพวกนั้นเนี่ยอ่านสิ่งที่อย่างที่บอกมันมีอะไรซ่อนอยู่มีแม่แถบแม่เหล็กซ่อนอยู่มีอะไรซ่อนอยู่ในนี้เต็มเลยเครื่องพวกนั้นน่ะจับได้หมด
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับเอาแบงค์ปลอมไปเอาแบงค์ปลอมไปฝากในตู้ฝากเงินนี่ครับ
เออ
โอ้มันคายคายคายแล้ว
อ๋อ
ครับ หน้าเคาน์เตอร์ที่เป็น teller เนี่ยเขาก็มีความชำนาญในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าสมมติจับแล้วรู้ว่าเป็นปลอมปุ๊บเขาก็บอกอ่าใบนี้ปลอมนะครับเขาอาจจะเขาอาจจะไม่ถึงกับกดกระดิ่งใต้โต๊ะเรียกโจรมาจับไอ้ตำรวจมาจับแล้วหรอกแต่เขาบอกอ่าใบนี้ปลอมนะอ่าไม่รับ
โอเคฮะ อ่าโอเค
นะครับ
แล้วอย่างกับตอนนี้อะพี่
อืม
มาตรการป้องกันนะฮะเป็นไงบ้างครับผมของทางแบงก์ชาตินะฮะ
คือ คืออย่างที่บอกครับเราทำอยู่สองแนวทางนะครับแนวทางที่หนึ่งก็คือเรื่องของเทคโนโลยีในการพิมพ์ที่เราพยายามใส่ของต่างๆเข้าไปในนี้มากมายนะครับทำให้มันปลอมได้ยากอันที่สองคือ
ครับ อืม อืม
ให้ความรู้กับประชาชนนี่แหละว่าวิธีการสังเกตเนี่ยดูยังไงพอเรารู้เนี่ยไปร้านนี้เอาคนนี้ก็รู้ไปทางนั้น
อืม อ่าเรารู้ โอเค
ประชาชนก็รู้ทำให้ไอ้แบงค์ไทยเนี่ยก็จะถูกปลอมน้อยลง
อือฮึ
งั้นเปลี่ยนไปประเทศอื่นที่ เขาไม่รู้เรื่องดีกว่าเป็นเป็นต้นนะครับไอ้แบงค์ที่ปลอมขนาดไหนปลอมให้เหมือนที่สุดมากแค่ไหนเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านเครื่องได้
อืม อืม
เครื่องที่ธนาคารพาณิชย์ก็มีเครื่องที่แบงก์ชาติก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอมยังไงไม่มีวันที่จะหลุด เครื่องเราไปได้
โอเค
นะครับ
เดี๋ยวช่วยฝากย้ำหน่อยครับพี่โทษของมัน
ครับ ครับ
อ่าถ้าเกิดเรามาผลิตแบงค์โทษหนักสุด
โทษ อ่ะ โทษเนี่ยครับถ้าเราเป็นผู้ผลิต
ครับ
จำคุกตลอดชีวิตปรับไม่เกิน สี่แสน บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับอันที่สองเนี่ยคือ พยายามนำออกใช้มีแบงค์ปลอมอยู่ในมือแล้วพยายามจะไปใช้เนี่ยอันนี้จำคุกสิบห้าปีไม่เกินสิบห้าปีนะครับหรือว่าปรับปรับไม่เกิน
อืม
สามแสน บาท
โอเค
อันที่สามที่เราคุยกันเมื่อกี้คือตอนแรกไม่รู้แต่พอรู้แล้วยังขืนนำออกใช้อันนี้จำคุกไม่เกินสิบปีหรือว่าปรับไม่เกิน
อือฮึอือฮึ
สองแสน บาท
โอเคนะฮะเราเองก็ทราบถึงโทษกันแล้วนะฮะพี่ฟ้าจะถาม
แบงก์มีมาตรการเยียวยากับผู้เสียหายตรงนี้ไหม
เฮ้ยดีคำถามนี้ดี
นะไม่มีครับเจอแบงค์ปลอมคือได้แบงค์ปลอมเพราะฉะนั้นคุณได้รับแบงค์ปลอมมาคือได้กระดาษเปล่ามานะครับก็คือตัดใจซะเสียไปเลยพันหนึ่งไม่มีว่าอ่ามาอ่ามาเจอแบงค์ปลอมมาที่แบงค์ชาติแบงค์ชาติช่วยห้าร้อยไม่มีครับ
อ๋อ อ่า อ๋อไม่มี
พันหนึ่งคือพันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีสังเกตทุกครั้งช่วยยับยั้งธนบัตรปลอมสัมผัสยกสองพลิกเอียงสามคำนี้ครับ
ได้ สัมผัส ยกศอกพลิกเอียงพี่โอ๊ตจ๋า ถ้าเกิดว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขามาเจอเฮ้ย
อืม ครับ
แบงค์ปลอมอย่างนี้พี่
ครับ
ช่องทางการติดต่อครับผม
ครับอย่างที่เราบอกเนาะคำสุดท้ายคือคำว่าตัดตอนเราไปแจ้งสองที่
ครับ
แจ้งตำรวจ
อืม
ตำรวจใกล้บ้านนะครับไปสอนอไหนก็ได้นะครับแจ้งตำรวจหรือว่าแจ้งที่แบงก์ชาติแบงก์ชาติเนี่ยโทรมาที่เบอร์สิบสอง
ครับโอเคสอนอ
สิบสามง่ายที่สุดสิบสอง สิบสามโทรมาบอกว่าเจอแบงก์ปลอมติดต่อยังไงดีเดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่อธิบายว่าจะเอาแบงก์ปลอมนั้นนะมา ให้กับแบงก์ชาติได้ที่ไหนอย่างไร
โอเคแม่วันนี้ก็ได้รับความรู้นะฮะ เต็มแน่นเอียดกันเลยนะฮะในเรื่องของแบงค์ปลอมกันขอบคุณนะครับพี่โอ๊ตจ๋าโอเคครับครับผม
สวัสดีครับ ครับ